มันเป็นความเชื่อที่ว่ามันสายหนึ่งก็คือพุทธศาสนามาจากมาบนดินใช่ไหมจากอินเดียมาลังกาอย่างเงี้ยมาตามการเผยแผ่พุทธศาสนาคือมาบนดินแต่ถ้าพอสร้างเจดีย์และไปอิงกับคติฮินดูเนี่ยมันกลายเป็นเจดีย์มาจากสวรรค์คือเจดีย์จุฬามณี เพราะฉะนั้นก็เลยมีความเชื่อว่าถ้าสมมติที่ผมบอกเรื่องมหาธาตุหรือว่าพระธาตุลำปางหลวงอย่างเงี้ยที่สร้างบนเนินเดินขึ้นไปแล้วให้ความหมายว่าอันนั้นเป็นเจดีย์ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีการออกแบบระเบียงพวกกำแพงจักรวาลอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นคติที่ว่าเจดีย์หมายถึงเจดีย์จุฬามณีที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วเราไปจำลองมาไว้บนพื้นดินเพื่อความเป็นศูนย์กลางจักรวาลอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบวกความเชื่อเข้าไปนะ
อย่างเช่น ปราสาทที่เมื่อกี้เนาะมันก็มีทั้งเทวดา มีนาคมีเทพอะไรมาเนี่ยก็คือ
นี่ฮะถ้าเป็นความเชื่อเรื่องว่า
ความเชื่อ
บนสวรรค์ก็จะมีพวกเทวดาที่เข้ามาเกี่ยวข้องมีพระอินทร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
มารักษาพระบรมสารี
มารักษาเทวดาปกปักรักษาทีนี้มันมีข้อสังเกตอีกอันที่เป็นมหาธาตุประจำเมืองเราไปดูนะในภาคเหนือเนี่ย ที่มุมเนี่ยจะมีพวกท้าวจตุโลกบาล ที่มุมทั้งสี่อันนี้คือผู้ปกปักรักษา พระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญแล้วคติความเชื่อจริงๆไอ้ เทวดาทั้งสี่เนี่ยไอ้ตัว ท้าวจตุโลกบาลเนี่ยเป็นยักษ์สี่เทวดาหนึ่ง คือท้าวสัตรสอะไรเนี่ยนะฮะ แล้วพอมาปนกับเทพพื้นเมืองเนี่ยมันจะมีหน้าตาแปลกๆเป็นยักษ์เป็นอะไรไปแต่จริงๆมันมาจากคติ ผู้ปกปักรักษาคือท้าวจตุโลกบาลสี่ตนเนี่ยนะฮะเทวดาหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะมีอยู่ด้วยนะครับ เฉพาะพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ มันจะมี
เนาะ ที่บอกว่า